สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วกันเด้อนะคะสาวแจ๋มนะคะหมอลำเกษตรกร มารายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ มามื้อนี้มากับเสียงแคนลายใหญ่พี่น้องเป็นเสียงแคนลายลำลอง เป็นลองอ่าอวยพรนะคะจั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยติดตามแหน่เด้อพี่น้องนะคะทางช่อง YouTube สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนะคะ พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามให้สาวแจ๋มนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวแจ๋มแหน่ก็แล้วกันเด้อนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดพี่น้องนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบโฮมกันเข้า <laughs> อุกอังเอาเอาอังมโนจิตพี่น้องเอ้ยนะคะจั่งใดก็ฟังเสียงลำเสียงแคนก็แล้วกันพี่น้องนะคะ เป็นกลอนลำที่น้องแจ๋มแต่งเองนะคะ แต่งกลอนลำอวยพรให้นะคะสำหรับ อั่น อีพ่ออีแม่นะคะ ที่เคยได้เอารางวัลมาให้เนาะนะคะจั่งใดก็ฟังเบิ่งกันแล้วกันค่ะ โอ้ย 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 ละมาบัดนี้แม่เอ๋ย เจ้ามาตบรางวัลให้เป็นเงินที่เต็มปอน จิตติมาขออวยพรเพื่อฉลองตอบให้ คันสมเจ้าได้ปอนมา สาธุเด้อ ให้มีความสุขล้นปนกันไปทุกที เด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อทุกอย่ามีอย่าเกี่ยว สีล้นเรื่องล้นแม่นดังทอง อย่าสู่หมองสู่เศร้าเหงาใจให้ไกลห่าง อันตรายต่างๆไปทางขวาและซ้ายสบายเนื้อแม่นนั่งนอน อย่ามีความเดือดร้อนสรรพสิ่งชั้นใด ให้มีความสดใสดังมณีนอดวงแก้ว แนวบ่ดีอย่ามาใกล้โพยพาย ให้ไกลห่าง เด้อแม่เด้อย่างนำทางกะอย่าลา ขานั้นอย่าอ่อนแหง ให้เจ้านับแต่แบ่งเศร้าคำอย่ามีหมดหน้างามงาม หน้างามงาม ให้มีความสวยสดแก่ชราอย่ามาตอง ใส่ห้องห้องดังแก้วแวววาวโนใส่ซอง แม่คิดเงินขอให้ได้เป็นกอง คันแม่นเจ้าคิดทองขอให้ได้เป็นหาบ ยามแม่นเจ้าอาบน้ำขอให้มีคนดี สีหลังล่างสวย เด้อแม่เด้อ อย่าได้เจ็บป่วยไข้กายฮ้อนให้อวยเย็น มีลูกหลานเหลนหลอนอวยพรทุกเช้าค่ำ จิตติมาเป็นหมอลำขออวยพรให้หมู่เจ้า อวยคนเฒ่ามันอยู่ดี ให้สุขีให้สุขล้นเกินคนอย่าได้ต่ำ เจ้ามาให้หมอลำ ให้กลับขึ้นไปร้อยล้าน ให้กลับขึ้นเป็นร้อยล้าน โอ้ยเงินนาน แม่นหลังโฮมโอ้ยเงินนาน แม่นหลังโฮม เด้อยายเด้อ โอ้ยน้อ โอ้ย น้อ เป็นกำลังอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ก็แล้วกันเด้อนะคะ สุขเสมอมั่นเสมอมั่นเครือแก่ ขอให้พี่น้องนะคะ พี่และน้องอยู่โฮมเต้าร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ฝากเป็นกลอนลำลองม่วนๆก็แล้วกัน ซอยติดตามซอยเชียร์เนี่ยก็แล้วกันค่ะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศอยู่เทิงเถียงนะคะ พี่น้อง เพราะว่าฝนตกลิ้นเนาะนะคะ เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งคักๆเทิงลมพู้นล่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้บรรยากาศก็ฝนตกลิ้น ฝนโปรยปรายตอนเช้าตอนจนฮอดบ่ายพู้นล่ะ ฝากพี่น้องติดตามแหน่ก็แล้วกันสำหรับช่องนะคะ สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนะคะ สำหรับคลิปนี้สำบายดี สวัสดีค่ะ